กินข้าว กินข้าวกันยังเนาะสาวน้อยเนาะ โอ้ปิ้งไก่ น้องสาลากินปิ้งไก่ เพิ่งเอาขนมให้น้องสาลาแก้วแก้ว
ระเบิดได้นี่พ่อนา
ดูเฮ้ย
นี่ตั้งอยู่นี่
แก้วแก้วด้วย มา
กินข้าวกับหยัง ฮะจะดูกับหยัง โอ้น้องอายครับน้องอายกำลังจะดูกับแก้ว
น้องอาย แก้วแก้วป่ะนี่ แก้วป่ะ อ้าวเด้อ อันนี้คือระเบิด โอ้ นี่พี่น้อง โอ้นี่ระเบิดพี่น้อง
เมืองครับแถวนี้เพิ่นสิตากบกนะ
โอ้หมักบกหมักกะบก
มากระบกครับ
โอ้หมักกะบกหมักกะบก
เห็นบ่นี่ เพิ่นซื้อเป็นกันเป็นโลบ่นี่ ครับมากระบกครับ โอ้โลละ20,000 กีบ กระบกเด้นี่ เต็มเลย บ้านห้วยพง บ้านห้วยพงนี่ลงไปทางใต้เนาะบ้านใหญ่เนาะ
อันนี้หมักกะบกครับหมักกะบก
แม่นบ่เยี่ยม ลงไปทางคุณเนาะ ครับสุดยอดเลยครับบรรยากาศมีบ้านแรกนะครับ
ที่ว่าอยู่ไทยเฮาเนาะ
หลายหมู่บ้าน
ที่ว่ามีหมักกะบกกินก็น่าจะไปจากลาวนี่แหละพี่น้อง
จุดหมายเฮานะครับประมาณ5 โมง 5 โมง 6 โมงกว่า
อาชีพของไทยบ้านเนาะ
แล้วเฮาสิจะเดินทางต่อ
ยันลูกพี่ว่า
อย่าอาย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 เอาบ่ขนมหนาวบ่ โอ้ซ่อมเครื่องแปลงเครื่อง
อ่า
เครื่องตัดหญ้า
ตอนนี้
สบายฮะ
บ้านห้วยพง
นี่ครับบรรยากาศห้วยทงหรือห้วยต้อน
ห้วยตอนกับห้วยพงมันแล้ว
โอ้ห้วยทงอันเดียวกัน
อันเดียวกัน
อ๋อนี่ครับบรรยากาศยามแลงโอ้เด็กน้อย เป็นตาฮักเป็นตาฮัก
หลาย
ส่งผมคือเท่แท้เนาะ ตัดห่านได้เนาะ
ถ้าแม่นย่านกระดมบ่พอกับร้านค้าอยู่หันมีได้เด้อ
บ่ใส่ห่านค่าน่ะ
อยู่ลงใต้นะ
อ๋อ
โอ้หลายแต่
เอานี่หัวหน้าเปิด ให้ผมนะ
เดี๋ยวขอว่างเลยได้เด้อ
เฮ้ยเฮ้ย
บรรยากาศครับ เรื่องครับ ยามมื้อแลงบรรยากาศดีครับ
เป็นตาสอนเนาะ เข้ามาซุ่มนุ่มกันเป็นสอนข้างนอกนี่เนาะ
แม่นเนี่ย เห็นบ่
ครับ
ได้บ่ หัวหน้าเราจะเอาขนมแจกเล็กน้อยครับเดินทางเข้าไป ก่อนสิฮอดบ้าน บ้านปะลื่นเนาะ
บ้านปรื้น นี่บ้านห้วยทง
เขาไปพักมีบ้านห้วยพงครับเป็นบ้านแรก ทำไปให้เราเนี่ย
อ๋อเอานี่เด็กน้อยเด็กน้อยนี่ มาไหนมาเอาขนมมาเอาขนมอย่าย่านอย่าย่าน
บอกไว้ได้ไว้
จะแก้วจะแก้วจะแก้ว
อย่าย่านอีหยังนะ
แก้วแก้ว
แก้ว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 
<laughs>
โอ้
โอ้น้ำมันท่วมบ่เนี่ย
มัน ตายไปซื้ออันนั้นใหม่
จะโดยจะโดย
จะแก้ว
อีหยังอีหยังก็จะโดยนี่
แก้วแก้ว
แก้ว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 
กำลังจะพากันไปอาบน้ำเนาะ
ขนมแก้ว
ขนมขนมแก้วแก้วโอ้นี่สุดยอดครับเด็กน้อยโอ้นี่ซักไล่นี่ นี่ซักหยังนี่แก้มนี่ โอ้แก้วแก้ว ไอ้แก้ว มาแก้วมา มาใกล้ๆมาใกล้ๆอย่ามาอย่ามา ย่านย่านย่าน นี่เด็กน้อยบ้านห้วยต้อนครับนี่มา
ดับเลยพี่
นั่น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 ได้แล้วนั่น เอาบ่ผู้สาวสาวน้อยเอาบ่
ดับแล้ว
เอาบ่สาวน้อยเอาบ่เนี่ยมานี่มานี่แก้วแก้ว
สาวน้อยได้
แก้วแก้วเลย แก้วแก้ว
สาวใหญ่ก็จะกินกัน
สาวเบ้าใหญ่เนาะเบ้าใหญ่อยากกิน มาสาวมานี่มามา ไปใส่น่ะไปใส่น่ะ อาบน้ำนี่โอ้อาบน้ำเป็นอยู่เนาะน่ะ มามา นะเป็นตะแพงเป็นตะแพงมามา มาเป็นตะแพง มา มานี่ โอ้ เอา โอเค bye bye เด้อ bye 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 เด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye โอ้นี่ครับบรรยากาศบ้านนอกโอ้เป็นตายูเป็นตายู บ้านนอกของเฮามีแต่เด็กน้อยเป็นตาฮักตาแพง สุดยอด โอเคครับเดี๋ยวพบกันหมู่บ้านต่อไปครับ
หมู่บ้านต่อไปครับหมู่บ้านต่อไป
ครับผม โอ้ งานสร้างแล้วพี่น้อง โอ้เส้นทางไปหมู่บ้านเฮางานสร้างแล้วพี่น้อง <laughs> ได้เวียกแล้ว
โอ้ เฮ็ดทานบ่
เพิ่นตัดนี่เนาะ
เนี่ย
โอ
ตาเฮ็ด้ให้เฮ็ดทาน
เดี๋ยวเฮาก็รอเพิ่นเคลียร์ทางให้เฮาเนาะพี่น้องเพราะว่าเส้นนี้ดำดีกะคนสิเที่ยว เพิ่นก็เลยเสี่ยงเลยตัดเลยเพราะว่าถ้างั้นก็บ่ได้ฟืนนะ
เป็นทางลัด
เป็นทางลัดเฮามาเลยก็ต้องเสี่ยงจังน้อยพี่น้องนี่ครับ บรรยากาศเอาบ่เป็น
ช่วย ถ้าช่วยเจ็บ โตตะบอก
ข้าเจ้าสิคุยกันเป็นภาษาส่วย สำหรับภาษาส่วยก็จะเป็นทางเมืองสกลเฮาก็เป็นของอำเภอกุสุมานเนาะครับเนาะ ภาษาส่วย อาจออาเจเฮาก็บ่รู้เรื่องนำเพิ่นดอก
อาจอกับม้า
อาจอกับหมาว่าซั่น
อาลีกกับหมู
อาลีกหมูโอ้ประมาณนี้เนาะ
เป็ดอาเดียบ่
เฮาก็เลยว่าเฮาเป็นย่อเนาะอันนี้ก็เป็นส่วยแต่ถ้าส่วยทางนี้ไปคุยกันกับทางอำเภอกุสุมานของเฮาก็น่าจะรู้เรื่องนะพี่น้อง
ไก่เด้สัตว์ช่วยบ่ ไก่ช่วย กินข้าวกับจะโดย
แต่ที่ผ่านมาครับพี่น้องอู้เห็นไหมน้ำ สวย
สวยอยู่ไปอยู่ทั้งนาผลอึดเพียงน้ำ
เฮา บ่ อู้นี่แหละบรรยากาศโอ้น้ำบ่ลึกแต่ว่าไหลแห้งเนาะ
แตกบึ้มๆไปแล้ว ไหลแห้งเขาบอกกันแล้วมันไหลแห้ง
โอ้สุดยอดครับนี่ครับโอ้นี่คือบันทึกการเดินทางนะพี่น้องเด้อสุดยอด มันคนเดินทางพาผมมามันแล้วครับ โอ้โหมันจริงๆรอเพิ่นเคลียร์ทางพี่น้อง ปลูกมันเนาะ ทางให้ปลูกมัน โอ้นี่ ต่อมันเพื่อนพี่น้อง ต่อมัน ทางให้ โอ้ เพิ่นขึ้นเบิ่งสวนมันเพิ่นก่อน พี่น้องพาเบิ่งสวนมัน โอ้นี่ครับสวนมัน พระเจ้าขุดเป็นหลุมเป็นหลุมไว้ สมัยยังน้อยเขาก็เคยอยู่พี่น้องปลูกมันนะ อยู่ลาวอยู่ไทยกับปลูกมันคือกันแต่ว่า ลักษณะภูมิประเทศ มันก็คนละอย่างกันพี่น้องเบิ่งแม่น้ำ วิวบรรยากาศ ขุดหลุมไว้ซื้อบ่เท่า ขุดหลุมไว้ซื้อ แล้วเราก็จังปลูกทีหลัง อ๋อ อ๋อขุดแล้วจังปลูกพี่น้องนี่ ขุดเป็นหลุมเป็นหลุม เฮาสิใช้รถไถบ่ได้เนาะ เฮาใช้รถไถไถเป็นคู่เป็นหยังบ่ได้เนาะ มันค่าต่อไม้ต่อหยังมันบ่ เออ ค่าต่อไม้พี่น้องเพิ่นก็เลย ใส่เสียมเฮาขุดเอา บรรยากาศสุดยอดครับพี่น้อง ชนบทชนบทวิถีชีวิต พี่น้องไทยเซโปน ปลูกมัน ตอนนี้เรารอเคลียร์ทางอยู่ครับ
ครับทุกคน มาอยู่เขตบ้านสะอีพอดี
บรรยากาศ บ่
เนี่ย
นี่ครับผมสองคนเฮาพี่น้องเดินทางมาจากสกลนครแล้วก็มุกดาหาร
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายครับ
<laughs> ไปพี่น้องนี่ ต่อไปเป็นบ้านสะอีพี่น้อง แต่ว่าทั้งหมดมันจะเป็น10หมู่บ้านพี่น้อง อันนี้น่าจะผ่านมา2หมู่บ้านแล้ว ต่อไปเป็นบ้านสะอี ดูทางพี่น้อง โอ้ โอ้ บางที่ใส่รถซ้อนบ่ได้พี่น้อง ต้องเดินเอา รถสูงเลย มันต้นมด อันนี้บ้านสะอีพี่น้องบ้านที่สองโอ้โห บ่อยากพากพี่น้อง ดำเกิงกะค่า โอ้ โอ้ โอ้ขับรถสุดยอดเลย โอ้ รถทางแบบนี้โซทิมพี่น้องโซทิมโซทิมอย่างเดียว โอ้ โอ้โห โอ้จอดจอด บ้านสอี อ๋อเท่าพากันเห็นอย่างเนาะ มาเอาเลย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 ครับเล่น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  โอ้อันนี้คือวิถีชีวิตเด็กน้อยชาวบ้านสอีครับ นี่โอ้สุดยอดสุดยอด เฮ้ย
อยู่บ่เพิ่นน่ะ
มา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 สิเสริมมาโยนมานี่โยนมา โยนมา โอ้ยนี่
ธรรมดา
กินขาดเลยกินขาดเลย
คนเก่งๆตัวนี้
นักกีฬาพี่น้องนักกีฬา บ้านหยังบ้านหยังนี่ บ้านหยัง อันนี้เฮาฮอดบ้านสะอีแล้วพี่น้องโอ้มาแบบสมบุกสมบัน เดี๋ยวขออนุญาตย่างเลาะเบิ่ง วิถีชีวิตไทยบ้าน สะอี สบายดี ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตเบิ่งตำเข่าก่อน อันนี้ตำเข่า ใช้เวลาโดนปานใด
โดน
จักชั่วโมงเพื่อห้าจะแล้วนะ
ได้2 ชั่วโมง
โอ้ตัว นี่ครับพี่น้องโอ้วิถีชีวิตตำเข่า โอ้ยหายากเลยบรรยากาศจังซี่ครับพี่น้องเอ้ย ตำเข่า
เดี๋ยว เพิ่นเอาปูนรอมาเป็นโคกแล้วแต่เก่าเอาโคกใหม่เนาะ
โอ้นั่นโคกปูนนี่โคกไม้
โอ้เนี่ยตัวนี้เราใส่โคกใหม่ โอ้สิแล้วได้นี่เนาะเดี๋ยวสุดท้ายได้นี่เนาะ
ไม่บ่แม่นม่านน้องบ่นี่ ว่ามีน้อง
คือผ้า
คือผ้า
ถือผ้า
โดย
โอ้นี่เป็นน้องพี่น้องมีน้องบ่ทำงานคือนี่ โอ
สากนั้น้ หลายโลเลยครับใส่มือเดียวอยู่กับคิดเบิ่ง
อ๋อตัว ถือผ้ายังเฮ็ดเวียกหนักปานนี้พี่น้องเอ้ย
บ่ธรรมดาครับ
บ้านสะอีแม่นบ่
บ้านสะอีครับ สะอีมีหนึ่งมีสองบ่มีสะอีอย่างเดียว
บ้านสะอี
เสียอย่างเดียว
โอ้นึกว่ามีสะอีไต่สะอีเทิงบ่มีเนาะ เห็นบ่ครับบรรยากาศทางพุ่นเพิ่นกะ สีสานหยังเนาะน่ะสานฟ้าเฮือนบ่
แม่น เวียกไทบ้านเฮา
สานฟ้า
ใกล้สิแล้วไปนี่ ยังบ่
ไกลสิแล้วเลย
เรื่อยๆบ่ โอ้เบิ่ง
เดี๋ยวเพิ่นจะพัดออกแล้วบัด
ลองตำข้าวซอยเพิ่นก่อนได้บ่
อ๋อนึกแม่นบ่ถ้าตามซอย
เอาบ่
พุ่นก็ได้
โอเค
ย่านเราเปล่า
อ๋ออย่าละฟ้าวเนาะโอเค สิยาก
เดี๋ยวเจ้าอยากลองเดี๋ยวก่อนสิพาจะไปลองอยู่พุ่นดอก
โอ้นี่บรรยากาศพี่น้อง
แต่บรรยากาศ
ตำซุมื้อบ่
ตามซุมื้อ
บ้าเจ้าเนาะ ลูกสิบอกก่อนบ่เนาะ
9 เดือนนั่นแหละ
<laughs> จักเดือนแล้ว
โอ้9 เดือนแล้ว
9 เดือน
ป๊าด9 เดือน
แข็งแรงครับ
โอ้พี่น้อง
เพิ่นแถวนี้เพิ่นแข็งแรง
ว่าวันที่ 10เดือน13นั่นแหละ
บ้านเฮานี่เฮ็ดบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อเดือนแรกก็เฮ็ดหยังบ่ได้แล้วบ้านเฮาคันว่าคนท้องคนหยังเนาะ
มาแรง บ้านสะอีเนาะครับ
แต่นี่9 เดือนป๊าดเหลือเชื่อเหลือเชื่อ
ที่ไปผ่านครับ
อันนี้เดี๋ยว เอาอันนี้ตอนน้องเพิ่นเด้อ <laughs> แก่เมื่อยแก่เมื่อยแก่เมื่อย อ่อนซ่อนเดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ว่าน่ะ เอา
เราตำ
ครับ เฮา
เราเฮ็ดหยังกันบ่ลงไปเบิ่งเพิ่นบ่
ก็สิประมาณนี้ไปเบิ่งก่อน โอ้ โอ้จังซี่ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ตายบ้านเฮานี่แหละครับคือตะกี้ตะเก่าของ ชน เผ่าไทยเฮาก็ส่วนมากสิเป็นคือนี่แหละ แต่นี่ทางลาวเพิ่นก็ยังรักษาวิถีชีวิตกัน สบายดีสาวน้อย พากันเฮ็ดหยังเนาะสบายดี เฮ็ดหยังสอนสารตาดบ่นี่สารหยัง
นั่นแหละ
เฮ็ดไอ้
ชวน
เฮ็ดสวนผัก
นั่นแหละชวนมัน
โอ้สวนมัน เฮาต้องเอานี่อ้อมบ่
นั่นแหละ
บ่อ้อมบ่ได้บ่
หมอมาได้เลยแบกเขา
โอ้ไทบ้านสีไทบ้านสีเฮาเนาะ
นั่นแหละ
นี่ครับบรรยากาศบ้านสี โอ้มายากคักพี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศพี่น้องเพิ่นจะมีโอกาสหน้าก็เฮาจังมาแวะมาเวียนมาเล่น หาของหาหยังมาต้อนเด็กน้อยนี่ เบิ่งเอาขนมให้ สาวน้อยก่อน ไม่บ่แม่นหมดแล้วบ่ตัว เอ้า
ให้เหลือขอบใจ
แบ่งกันกินเด้อแบ่งกันกินเด้อปันน้องนะน้องน้องนะน้อง โอ้นี่จักปีแล้วนะ บ่ทันฮอดปี
นั่นแหละ
โอ้ ไปเด้อไปเด้อ นี่ครับเราต้องรีบไปเพราะว่า มันสิค่ำอีก10หมู่บ้านพี่น้อง โอ้ย จุดหมายของเฮาคือ ยังอีกหลายหมู่บ้านพี่น้อง นี่เฮือนเพิ่นเฮือน แซ่บ แซ่บ แซ่บบ่
ไปพี่
แซ่บ
เจาะเอาให้เพิ่นอยู่วัดเท่านั้น
ให้แล้วให้แล้ว
เอาวะ
ให้
ไปไปกันเด้อครับไปกันเด้อ
ไป ครับผม นี่ครับเด็กน้อยวิถีชีวิตเด็กน้อยพี่น้อง สมัยเฮายังน้อยก็คือนี่แหละ <laughs> เอ้ย โอ้คักหลายคักหลาย
ทำนี่ก็ม่วนแล้วได้
นี่แหละบรรยากาศอันบ้านนอกบ้านนอกพี่น้องบ้านนอกชนบทของเฮา ความสุขก็อยู่ตรงนี้แหละ โอ้สะอ่อนคักหลายบ่ต้องวุ่นวายในเมือง ชีวิตบ่ต้องวุ่นวายในเมือง
เดินทางต่อแล้วครับ
อยู่ตามสภาพแบบมีความสุข
สิไปบ้านสะอีบ้านสะอีใหม่เนาะ
ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังพี่น้อง มาเมื่อยนำกันต่ออีก10หมู่บ้าน
เฮ็ดงานหนักได้หมด